พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสวดกระดุครับ กราบ อิมินา สักการะนัง ตังพุทธังอภิปูชยา มันอิมินา สักการะนัง ตังธัมมังอภิปูชยา มันอิมินา สักการะนัง ตังสังฆังอภิปูชยา มัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวานพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสว่างคาตัวภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ตัสสะกุศลธรรมากุศลธรรมาปยากตาธรรมาสุงยเวทนายสัมมายุตตธรรมานุ ญาณยสัมมายุนาธรรมานุขมาสุขยเวทนายสัมปยุตตธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมาธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมะธรรมาโอปาดิโนมาดานิยธรรมาอนุมาดิโนมาดานิยธรรมาอนุ นิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสกะ ตาสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลธาสังกิเลสิกาธรรมาสาเวตกาสวิชราธรรมาเวต จารมตาธรรมาเวตกาวิชราธรรมาเป เตสหคตาธรรมาสุขาสหคตาธรรมา กตาธรรมาดา ภาวนายมหาตปะธัมมาเนวดาสเนนานาภาวนายมหาตมะธัมมาสเนนะมหาธัมมเหตุกาธัมมาภาวนายมหาตปะเหตุกาธัมมาเนวดาสเนนานาภาวนายมหาตปะเหตุกา อาชยกามิโนธัมมาอปัจจยกามิโนธัมมาเนวชยกามิโนนะปะ มิโนธัมมาเสขธรรมาเสขธรรมาเนวเสขานะเสขธรรมา อังคตาธรรมาอปมานาธรรมาปารินารมณธรรมามหคตารมณธรรมาอปมา นารมณธรรมา ธรรมมชิมาธรรมาปณิตาธรรมามิชนะนินาธรรมาสัมมาตนินาธรรมานินตาธรรมามาการมณ มันติโนธรรมาโหปนาธรรมาอนุปนาธรรมาอุบาดิโนธรรมาอาทิตาธรรมานาคตาธรรมาปัญโชปนาธรรมา ติดารมณธรรมาอนาคตารมณธรรมาปัญโชปนารมณธรรมา อาชนะธรรมามหิทาธรรมาจัตตมหิทาธรรมา รมณธรรมาปหิทารมณธรรมาชันธรรมหิทารมณธรรมาสาเดดาสนะสัม ธรรมาเดดาสนะสัมปติคาธรรมาเดดาสนะปฏิคาธรรมาเหตุปัจจโย ติปฏิปัจจโยหานันตระปัจจโยสามานันตระปัจจโยสาชตปัจจโย มัญญาปัจจโยนิสยปัจจโยปนิสยมัจจโยโมเลชนะปัจจโยมัชชาตปัจจโย วนะปัจจโยกามปัจจโย วิมาหปัจจโย อาระปัจจโยอิน ปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโย นาทิปัจจโย วิคตาปัจจโย อวิคตาปัจจโย อนิชาวตสังการาหัมมานวยธรรมิโน โยปัชิโนนิรันชันติเตสังอุปสมโมสุโข นิชาวตสังการาอุบาด ธรรมิโน นิรุชันติเตสังโมสโมสุโขหนิชาวนัสังกระ โอปชิโนนิรุชันติเตสังโอปัสโมสุโข เปสตามรันติชามริสชามริสเรตาเทวหัมริสามินาทิเมทะสังสโย
อ่าต่อไปก็ความถวายทานครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต อัฏฐปริขารานิจา มตกะภัตตานิ สะปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ อัฏฐปริขารานิจา มตกะภัตตานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทินัง ยาตกานันจา ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งอัฐบริขาร มาตกะภัต และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับ ท่านรับแล้ว เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดถึง ผู้ที่ละจากโลกนี้ ไปสู่ปาลโลกเบื้องหน้า มีชื่อว่า นายแผนผิวขำ นางสวยผิวขำ นายหนึ่งสุวรรณทาน นางบัวบานผิวขำ นางหนูพับผิวขำ นายอินทร์ผิวขำ นางนันผิวขำ ถ้าหากว่า วิญญาณของบุคคลที่กล่าวนามมาแล้วนี้ <coughs> สิงสถิตอยู่ณสถานถิ่นใด <coughs> กันทราบแล้ว ด้วยญาณและวิธีใดๆ <coughs> ขอจงมารับเอา ซึ่งส่วนบุญส่วนกุศล ที่บุตรธิดา และญาติพี่น้อง ได้ทำบุญอุทิศให้ในวันนี้ ถ้าหากว่า วิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากได้สุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ ยามเท่าจะกินข้าว เท่ามีห้องประบาลเด้ เจ้าห้องเสาพงเสาแพงพุ่นเด้ พงแพงเอ้ยกินข้าวเด้อเถอะ เรามีห้องอยู่เด้อสาวสวย <coughs> ไม่ได้มักเถอะ ไม่ได้มักมันไปสู่เดียว เอาตั้งใจเน้อจะได้อนุโมทนาให้พรวันนี้วันจันทร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ญาติพี่น้องทั้งหลาย ตั้งเจอทำบุญ นะถึงนะลุงบาน นะถึงคุณพ่อแผนผิวคำ นะคุณปู่อินคุณย่านัน ในปู่ทวดย่าทวด นางสวยผิวคำนายนึ่ง สุวรรณทาน นางบัวบานผิวคำนางหนูพับผิวคำ วันที่ สิบหก สิบเจ็ด ตาคุณทองทองผู้สวรรค์นะขอน้อมถวายภัตตาหารวันข้าวเนื่องในวันคล้ายวันเกิด นะขอที่ส่วนบุญส่วนกุศลเป็นปฏิทานใหม่แก่บิดามารดาเทวดาประจำตัวที่ปกปักรักษาปกป้องดูแล ทั้งผู้มีพระคุณญาติพี่น้องมิตรสหายบริวาร วันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์คุณพ่ออวยชัยกราหาร นะพร้อมนะบุตรธิดาก็น้อมถวายภัตตาหารหวานข้าว นะเป็นบุญเป็นกุศลนะแด่คุณปู่ประชุมคุณย่าอาบศรี กราหารคุณตาพระประเวศวรขันธ์คุณยายศิลป์เศรษฐบุตรคุณแม่จำเริญกล้าหาญคุณตา พาด อรุณคุณใหญ่ละไมไตรปิ่นพลตรีประภาสคุณครูสุปิยาสกุลตนาค คุณนาน้อมกล้าหาญคุณอัมพรกระแก่นพระทูปคุณชวนิตดาวบุตร คุณภัคควดีสมสกุล บิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณปู่ย่าตายายบุตรธิดาคู่บารมีญาติพี่น้อง ผู้มีพระคุณเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้เกื้อกูลช่วยเหลือมิตรสหายบริวารเจ้ากรรมนายเวรตลอดทุกภพทุกชาตินะก็ขออนุโมทนานะร่วม นะเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารพระภิกษุสามเณรนะเถรชีเป็นเวลาสามวัน นะวันที่สิบห้านะคณะกลุ่มบุญพระทรงธรรมนะสนธิพลังบุญร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารนะก็ขออนุโมทนานะสาธุการนะแล้วแจ้งบอกบุญเนอะ นะแจ้งบอกบุญช่วงนี้ นะใครนะประสงค์ที่จะนะอัญเชิญพระเครื่องพระผง นะพระ นะเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเครื่องมูลเครื่องมังนะที่มีอยู่นะพอที่จะบรรจุพระเจดีย์ นะพระธาตุอินแขวนที่วัดป่าห้วยทรายหนองนอกนะในวันที่ เจ็ดแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะของเดือนมีนาคม นะก็ใครประสงค์จะร่วมบุญใครประสงค์จะร่วมบรรจุนะวัตถุมงคล นะใดๆนะที่คิดว่าดีนะคิดว่าเลิศ นะก็บรรจุที่ พระเจดีย์ นะที่กำลังสร้างอยู่นะวันที่เจ็ดเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะก็นะบรรจุนะวัตถุมงคลวัตถุ นะของขลังของดีของประเสริฐนั่นแหละนะก็รวมกันนะ ในบ้านในเรือนนะถ้ามีพระ เก่าๆนะพระผงพระเครื่องพระเหรียญพระอะไรก็ตาม นะรวมทั้งเครื่องรางของขลังนะรวมทั้งนะ อื่นๆนะที่จะบรรจุได้นะก็นำไปถวาย นะท่านอาจารย์เจ้าวาดวัดนะป่าห้วยทรายหนองนอก นะให้ท่านได้แยกคัดเลือก นะอันเป็นส่วนพระพุทธรูปอันเป็นส่วนพระสงฆ์อันเป็นส่วนวัตถุทั่วไป นะก็แยกเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็ นะบรรจุ นะในโถงของพระธาตุอินแขวนจำลองนะก็ นะแจ้งบอกบุญนะ ก็เตรียมเตรียมไว้นะญาติพี่น้องก็ไปร่วม ไปอนุโมทนานะเช้านะแยกฉันกันตามปกติ นะไปรวมกัน สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะพอรวมกันเสร็จแล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกา นะ ก็พร้อมนะที่จะได้บรรจุนะก็ไม่แน่นะอาจจะเป็น นะกิจกรรมลานวัดลานธรรม ก่อนก็ได้หนึ่งชั่วโมงนะเลิกจากลานวัดลานธรรมแล้วก็ นะไปรวมกันนะบรรจุวัตถุมงคลชักกลอกนะขึ้นไปพระเจ้าพระสงฆ์ นะก็แล้วแต่นะท่านอาจารย์เจ้าอาวาสนะจะพิจารณานะมาร่วมอนุโมทนาชิยันโต นะก็เป็นอันแล้วเสร็จนะนอกจากนั้นก็เหลือไว้ปลายเดือน นะก็คงจะ คงจะนะตั้งฉัตรต่อยอดพระเจดีย์นะถ้าแล้วเสร็จทัน นะนี้ก็แจ้งนะให้เป็นบุญเป็นกุศล นะกับท่านทั้งหลาย นะก็ขอให้ตั้งใจทำบุญนะอะไรที่เป็นบุญอย่าประมาทในเรื่องของการบุญ นะเพราะต้นฉบับนะดีกว่า นะสำเนา นะต้นฉบับก็หมายถึงเราท่าน ทำบุญด้วยตัวของตัวเองนะสำเนาก็หมายถึงว่าคนอื่นทำให้ คนอื่นทำแล้วอุทิศบุญให้คนอื่นทำแล้วส่งผลบุญให้ไม่เท่ากับเราทำเองนะเรากินข้าวให้คนอื่นอุทิศข้าวให้เราสู้เรากินเองไม่ได้นะเรานะหลับนอนนะสู้นะเราหลับนอนเองไม่ได้คนอื่นจะมานอนหลับแทนเราไม่ได้นะฉะนั้นต้นฉบับ นะย่อมสำคัญ นะกว่าสำเนาเสมอสิ่งที่เราทำนะด้วยตัวเอง นะดีกว่านะสิ่งที่เราไปอนุโมทนานะอนุโมทนา นะสาธุการก็ดีอยู่นะเป็นบุญอีกแผนกหนึ่งแต่ไม่สู้เรานะทำด้วยตัวของตัวเองนะฉะนั้นในชีวิต ของท่านทั้งหลาย ในชีวิตของท่านทั้งหลายนะที่ได้มานะให้พอใจกับความสุขใจนะในวันนี้ให้พอใจกับบุญกุศลที่ทำในวันนี้ นะให้พอใจกับความ นะที่ท่านทั้งหลายนะดูแลตัวเองคุ้มครองตัวเองนะรักษาตัวเองนะในวันนี้ให้ดี นะกระจกเงานะย่อมสะท้อนเงาฉันใด ใจของท่านย่อมรู้นะย่อมรู้ดีชั่วถูกผิดชั่วดีที่ห่างนะเวลาไม่อาจย้อนคืนได้ฉันใด นะวันเวลาของเราท่านก็เช่นเดียวกันนะของตาบานของปู่บาน นะของปู่แผนก็เหมือนกันนั่นแหละนะมีอะไรย้อนคืนไหมนะเก้าสิบกว่าก็ไม่มีอะไรย้อนคืนนะเวลาของเราที่ผ่านมาดีย้อนคืนไหมชั่วย้อนคืนไหมสุขย้อนคืนไหมทุกข์ย้อนคืนไหมไม่ นะมันเป็นสุขวันต่อวันมันเป็นทุกข์วันต่อวันมันเป็นดีวันต่อวันมันเป็นชั่ววันต่อวันนะกฎของชีวิตอนิจจังอนิจจานะเก้าสิบปีเหมือนคุณตาคุณปู่เราเนี่ยนะท่านก็ยังวางยังละสังขารนะลูกเต้าเหล่าหลานนะ ประคบประหงมดูแลนะเต็มที่เต็มกำลังนะแต่ที่สุดแล้วอนิจจังอนิจจังอจีรังอจีรัง นะไม่แน่ไม่เที่ยงไม่คงทนไม่ถาวรนะก็ต้องนะดับลงวางลงสิ้นลงนะกฎที่เที่ยงตรงกฎที่เที่ยงธรรมสุดก็คือกฎของกรรม นะกฎของกรรมนี่เที่ยงตรงเที่ยงธรรมที่สุดเลยนะไม่มีกฎอะไรที่จะเปลี่ยนแปลง นะใครทำดีย่อมได้ผลดีใครทำไม่ดีย่อมได้ผลที่ไม่ดีนะฉะนั้นดีไม่ดีนะหัวใจท่านกระจกเงาในใจท่านก็สะท้อนออกมานะให้เห็นอยู่แล้วล่ะนะฉะนั้นทำดีนะให้ดีทุกวันทำดีให้ขึ้น นะในชีวิตเราเริ่มจากทำความดีเล็กๆนะทำบุญเล็กๆทุกวันนะระลึกถึงคุณของบิดามารดาปู่ย่าตายายบรรพชนด้วยกตัญญูด้วยกตเวทิตานะทุกๆวันนะอย่างนี้ก็เป็นการแก้กรรมแก้เวรนะแก้บุญแก้กุศลนะแก้กรรมก็แก้ที่นะกิจที่กายทำคำที่ปากพูดเรื่องที่ใจนึกคิดนะคิดอะไรพูดอะไรทำอะไรนะก็แก้ไขปรับปรุงให้ดีนะให้ดีให้งามนะอย่างนั้นเราก็เติมแต่งการบุญการกุศลนะอย่างวันนี้นะหมู่คณะ นะญาติพี่น้องหมู่คณะญาติโยมนะรวมกลุ่มรวม นะทรัพย์กันนะเพื่อเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารหวานข้าวนะทุกทุกวันนะตลอดทั้งปีนะก็รวมกันพวกเราก็ทำบุญ วาระพิเศษวันนี้ได้รับ นะกรุณาเมตตาจากครูบาอาจารย์นะทุกวัดทุกอารามมารวมฉันพิจารณาภัตตาหารนะเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่นะญาติของท่านทั้งหลายนะพระเจ้าพระสงฆ์ก็ได้ประกาศ นะกตัญญูกตเวทิตานะว่าเป็นเครื่อง นะที่ยิ่งใหญ่เป็นธรรมะที่ยิ่งใหญ่เป็นความดีที่ยิ่งใหญ่นะใครก็ตามหมิ่นแคลนนะไม่มีความกตัญญูรู้ คุณท่านไม่มีกตเวทิตานะไม่ขวนขวายตอบแทนคุณของท่านผู้มี คุณกับเราผู้มีปการะคุณผู้มีนาเดชมีนาเดชะกับเราเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้ถึงความดีไม่ได้ถึงความเจริญ นะเราก็ ไม่ได้เป็นแบบเป็นอย่างนะให้ลูกเต้าเหล่าหลานนะเป็นแบบเป็นอย่างในการที่เนรคุณไม่กตัญญูนะอย่างนั้นลูกเต้าเหล่าหลานของเราต่อไปเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้อย่าง นะดังนั้นการตัญญูกตเวทิตานะเป็นธรรมะนะเป็นเครื่องแสดงใจ ของโลกของผู้คนทั้งหลายนะวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรนะให้เป็นบุญเป็นกุศลมีความสุขนะในการทำบุญวันนี้มีความอิ่มใจมีความสบายใจนะในการทำบุญวันนี้นะท่านที่นะน้อมรับพรวันเกิดนะก็ขอให้มีนะความ นะดีงามแต่มีสุขภาพนะแม่นมั่นนะขวัญแข็งแรงนะมีสุขภาพแข็งแกร่งมีใจกล้าหาญนะมีเจตจำนงที่จะนะชุ่มฉ่ำเอิบอิ่มนะอยู่กับสติรู้ตัวอยู่กับปัญญารู้คิดนะอยู่กับจิตใจที่ผ่องใส อยู่กับใจที่ผ่องแผ้วนะทุกทุกวันนะให้ได้นะนั่นเป็นพรวันเกิดที่ที่ดีที่สุดเลยนะพรจากพระไม่ดีเท่ากับเพราะพรที่ที่เราทำเองนะฉะนั้นชีวิตของเราทำให้เป็นต้นฉบับ นะอย่าทำตัวเองให้เป็นสำเนา นะสำเนามันไม่มีค่าเท่าไหร่นะถ้าต้นฉบับจริงบัตรประชาชนต้นฉบับจริงทะเบียนบ้านต้นฉบับจริงนะบัญชีธนาคารต้นฉบับจริงเบิกตังค์ได้ นะติดต่อราชการได้นะทำธุระอันนั้นอันนี้ได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะถ้าเป็นสำเนาแล้วก็ก็ต้องตรวจสอบนะต้องตรวจตราก่อนนะถ้าเรานะหวังเอาบุญที่เป็นสำเนานะคนนั้นทำให้คนนี้ส่งผล นะปู่ยมทูตปู่ยมบาลนะก็จะตรวจสอบก่อนว่าบุญนี้เราควรจะรับได้ไหมนะเพราะเราไม่ทำเองนะฉะนั้นบุญใดที่เราทำเองความ ดีใดที่เราทำเองความสุขความสบายใจใดที่เราทำเองนะเป็นเรื่องที่ชุ่มฉ่ำเอิบอิ่มชัดๆแจ่มๆนะเป็นพยานในใจของเรานะด้วยตัวเองก็ขออำนวยพรนะให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่ญาติของเราท่านทั้งหลาย นะมีคุณ ตาคุณปู่แผนผิวขำนะที่ได้ตั้งใจไว้แล้วนะก็ขอให้ได้รับพระอานิสงส์นะที่พระลูกพระหลานอนุโมทนานะที่บุตรหลานญาติพี่น้องนะตระเตรียมภัตตาหารหวานข้าวกองบุญนะที่ได้บำเพ็ญกุศล นะอย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลังนะขอจงรับและอนุโมทนานะด้วยตัวของท่านเองท่านรับรู้รับทราบด้วยญาณวิถีใดๆแล้วจงเร่งด่วนมาอนุโมทนานะมาอยู่มานะบริโภคอุปโภคเท่ากันกับพระเจ้าพระสงฆ์นะที่ท่านรับเมตตาพิจารณาภัตตาหารแล้วนี้ เอาตั้งใจกรวดน้ำรับพร ฮะ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโอปะกปติ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสามิชตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยธามานิโชติระโสยธาม นิวันชานุสาปโล โกวินาสตุมะเตมวันวานรายโยสุขีดีกายุโก โยนะนะสิเนสันเอชังวุธามจายโนชตารโอธรรมะ ยุวันโนสุขัง อาลา อายัญชังโกดาคินหาดินาสังฆเมโสปฏิติตามเดกลตังหิตายสาธานาโสปกปติโตยติธรรมโมชยานิดาสิโตเปตานาโมชัม บาราชาภิกขุนามนุปาดินังโตเมหิปุญญาปัสสุตานาปกันติภวตุสัพพมังครังระ สัพพเนวตา สัพพุทธานุภาเวนัสดาโสติปวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคานุสัพพเนวตา สัพ เวนัสดาโสทิมวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคานุสัพพเนวตา สัมหังคานุภาเวนะ สตาโสทิ ภาวันตุ เตยเคปันเตสังโฆจานาตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำของข้าพเจ้าบัดนี้ทายกทายิกาสัทธาสาธุได้น้อมนำมาซึ่งกองบุญและภัตตาหารว่านเขาถวายเป็นสังฆทานอันว่าสังฆทานนี้สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสว่ามีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นักและไม่ได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามิได้ หากแต่ได้แก่สงฆ์ทั่วทั้งสังฆมณฑลบัดนี้ข้าพเจ้าจักได้สมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ต่อไปพระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นเป็นการสมควรหากไม่เห็นเป็นการสมควรแล้วไซ จงได้ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ว่าเห็นเป็นการสมควรแล้วจงเป็นผู้นิ่งอยู่ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้ารู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วที่ทำการแจกจ่ายของสงฆ์ต่อไปนักกะละบัดนี้อายัมปฐมภาโคมหาเถระสาปาปูนาตุส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้า อาวาเสสาปาคาอัมหากังปาปูนาตุส่วนที่เหลือจากพระมหาเถระผู้ใหญ่แล้วย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตามบรรดาที่มาถึงพร้อมๆกันทุกๆรูปตลอดทั้งยังแก่สามเณรกณชีทายกอุบาสกบาสิกาและหมู่ญาติสาแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายทั่วถึงกันทั้งนั้นเถิด